สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลีนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับครับพี่น้องครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงของการทำความเข้าใจอัลกุรอานนี่นะครับที่จะมาพบกับพี่น้องนะอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เราได้ประจักษ์ได้ตระหนักนะครับว่ากุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือ ระบอบการใช้ชีวิตของผู้ศรัทธาของมนุษย์โลกทุกๆคนนะฮะนั้นกุรอานจึงมีความสำคัญไม่ใช่เพียงแค่อ่านอย่างเดียวนะครับแต่สามารถที่จะนำมาสู่การดำเนินชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายได้นะครับที่สำคัญนั่นก็คือการที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายหรือพวกเราทุกๆคนเนี่ยนะครับคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับเวลาอ่านอัลกุรอานควรที่จะต้องตระหนักควรที่จะต้องใส่ใจนะครับถ้าวันนี้เราอาจจะไม่รู้ความหมาย นะครับเราอาจจะไม่รู้ความหมายพี่น้องครับอาจจะไม่รู้ความหมายทุกๆตัวซึ่งแน่นอนนะฮะรายการเราก็จะไม่ได้บอกว่าความหมายทุกตัวแต่เราจะบอกถึงภาพรวมของความเข้าใจในอายะห์ดังนั้นว่าจะนำมาใช้จะนำมาคิดจะนำมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรนะครับนี่คือเป็นรายการที่เราจะนำเสนอนะครับให้กับพี่น้องนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในซูเราะห์อัลอินชิกอกนะครับที่ บอกต่อเนื่องมานะครับเราพูดคุยกันมาต่อเนื่องนะครับว่า ผู้ที่ทำความดีจะได้อะไรนะครับแล้วก็ผู้ที่ละเลยหรือคนที่ ไม่มอง ค้นหาหรือไม่ยอมเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมการเป็นพระเจ้าองค์เดียวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คนที่อาจจะไม่เห็นเขาจะได้รับอย่างไรในวันอาคิเราะห์นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ใน ซูเราะห์นี้นะครับโดยเฉพาะเมื่อตอนที่แล้วนั้นเราบอกไปแล้วนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาจะเจอกับการลงโทษในนรกอันแสนเจ็บปวดและน่าและก็ร้อนนะครับเนื่องจากพวกเขาเมื่ออยู่ในโลกดุนยานี้นะครับเขาก็เย้ยหยันเขาก็ไม่เชื่ออิสลามนะครับเขาก็มอง พูดง่ายๆว่า ไม่ยอมรับนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตใช้เวลาสนุกสนานกับครอบครัวไปวันๆโดยที่มีความตระหนักและมีความคิดมีความเชื่อว่า ชีวิตนี้มีเกิดขึ้นแล้วก็จบแล้วจบเลยไม่มีการฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สาบานกับสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้สร้างขึ้นมาให้รู้ว่าสิ่งต่างๆท่านก็จะได้เจอแบบนี้แหละฮะชีวิตก็จะได้เจอแบบนี้แหละครับไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรหรอกก็จะเจอกับปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆแต่มันจะทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปนะครับบอกอย่างนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราทุกคนได้ตระหนักครับ บอกเพื่อให้เราได้เตรียมตัว พี่น้องอย่าบอกว่าให้ลูกหลานไปเผชิญหน้าแล้วก็ไม่บอกไม่ อะไรนะเขาเรียก ไม่ให้เขารู้ว่าเขาจะต้องเป็นอะไรกุรอานไม่ได้แอบแฝงไม่ได้หมกเม็ดอะไรนะฮะบอกทุกอย่างหมดเลย จะต้องทำอะไร ถ้าไม่ทำจะได้อะไรและถ้าทำจะได้อะไรบอกทุกหมด บอกทุกอย่างนะครับอันไหนที่มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็บอกถึงความน่ากลัวของมันอันไหนที่มันเป็นความสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้ก็บรรยายให้ทุกคนนั้นมีความ อยากมีความที่จะ ได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นี่คืออัลกุรอานนะครับดังนั้นเราวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องเมื่อเรามีลูกมีหลานเราก็ต้องบอกนะครับให้ลูกหลานได้รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไรนะครับอนาคต ควรจะต้องทำตัวอย่างไรและปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งเราไม่รู้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเขาจะได้คิด ไม่ได้ต้องเกิดอย่างที่เราบอกแต่มันจะต้องมีว่าเกิดปัญหาอย่างนี้ควรแก้ไขอย่างไร นะเกิดปัญหาอย่างนี้ควรแก้ไขอย่างไรควรมีสติอย่างไรนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เรานะครับจะได้รับจากสุเราะห์นี้นะครับต่อมาครับสุเราะห์ที่อายะห์ที่20ที่บอกว่าหลังจากบอกเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะไล่เลียงมาจากว่าคนที่ทำดีจะได้อะไรคนที่ทำไม่ดีจะได้อะไรนะครับและชีวิตของเราเนี่ย จะเจอกับอะไรนะ พรุ่งนี้ก็ต้องเช้า เช้าเสร็จก็ต้องเย็น เย็นเสร็จก็ต้องพรุ่งนี้เช้าอีกก็จะหมุนเวียนก็บอกต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดนะนี่คือชีวิตในดุนยานะครับต่อมาครับอัลลอฮฺจะบอกไว้ฟะมาละฮุมลายุมินูนเป็นคำถามหรือเป็นอะไรที่เรียกกันว่าบอกให้เห็นนะฮะ ให้รู้ถึงความดื้อดึงให้รู้ถึงความว่าจะโอหังไปถึงไหนแล้วครับ เมื่อทุกอย่างบอกมาอย่างละเอียดขนาดนี้ฟะมาละฮุม นะทำไมถึงพวกเขาเหล่านั้นลายุมินูนถึงจะไม่ยอมศรัทธาเรา ทำไมเขาเหล่านั้นเมื่อรู้แล้วทำไมถึงไม่ทำพี่น้องครับข้อนี้อยากจะ ให้เราได้ คิดตามกันไปนะครับว่า เราก็บอกกับลูกหลานของเรานะเราบอกกับนักเรียนของเราเยาวชนของเรานะฮะว่าถ้าไม่เรียนเนี่ย ถ้าไม่เรียน นะไม่ศึกษา ในวัยที่ควรจะศึกษาเนี่ยนะโตขึ้นนะครับเราก็จะลำบากเราก็จะปฏิบัติยากเราก็จะไม่เข้าใจศาสนาเมื่อปัญหาเข้ามาเราก็จะคิดแบบที่สังคมเขาคิดกัน เห็นไหมฮะ เราบอกทุกอย่างเราให้เหตุผลทุกอย่างแต่สุดท้ายเขาฟังแล้วเป็นไงฮะ ฟังก็ว่าฟังอ่ะนะฮะ นั่งฟังไม่พูดไม่จ้า แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามแล้วก็ไม่ได้สติไม่ได้สำนึกในการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ได้บอกได้สอนเขาก็ไม่ได้สำนึก ก็พูดแล้วก็พูดเลยจบแล้วจบเลยนะครับเขาก็ทำตามอย่างที่เขาทำเหมือนเดิม ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นข้อหนึ่งที่ถ้าเราย้อนกลับมามองดูสังคมประมาณนี้เลย กุรอานบอกว่าฟะมาละฮุมลายุมินูน นะและอะไรทำให้เขาไม่ศรัทธาเล่า อะไรทำให้เขาหลังจากรู้อย่างนี้แล้วบอกอย่างนี้แล้วอะไรทำให้เขาไม่ศรัทธา ข้อใดทำให้เขาไม่ยอมเชื่อ ในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาข้อใด พี่น้องลองดูนะฮะถ้าคิดตามข้อใดที่จังวันนี้จึงยังไม่เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอยู่ข้อใด นะ ลองเปิดอกคุยกันลองนั่ง คุยกันแบบไม่ได้ทะเลาะนะฮะนั่งคุยกันแบบเปิดอกมันก็จะเห็นว่า มันหาสิ่งหนึ่งสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราหาเจอเราจะรู้ทันทีเพราะเหตุใด นะเพราะเหตุใดที่ยังไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เพราะเหตุใดที่ยังไม่แต่ถ้าเป็นมุสลิมเรานะฮะ เราก็เอามาเปรียบเทียบในสังคม จริงอยู่พูดกับคนที่ยังไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาแต่ถ้าคนที่ศรัทธาเราก็มองอีกมุมหนึ่งได้พี่น้องครับ ว่าอันใดเล่าทำให้ รู้ทั้งรู้ว่าทำไมนมาซเนี่ยบาปอันใดทำให้เขาไม่นมาซ ลองดู เห็นไหมอันใดทำให้เขานั้นห่างไกลจากการปฏิบัติศาสนา พี่น้องลองย้อนกลับไปดู ถ้าปัญหาของสังคมบ้านเราเนี่ยนะฮะ ทำไมถึงคนไม่นมาซทำไมถึงคนถึงไม่ ลูกหลานเด็กๆทำไมถึงไม่ส่งให้เรียนศาสนาทำไมถึงไม่ เรื่องศาสนาทำไมเพราะอะไร แน่นอนครับย้อนกลับไปดูก็จะเจอว่า ทั้งหมดเหล่านี้คือมาจากคำว่าเงิน ทำไมไม่นมาซเพราะไม่มีเงิน เบื้องต้นก่อน นะ เพราะอะไรฮะต้องทุ่มเทไปหางานต้องพยายาม พาลูกนะฝึกงานเพื่อจะได้หางานแล้วก็ได้เงินมาเพราะเงินอย่างเดียวนะ อะไรเล่าทำให้เขาไม่นมาซ อัลลอฮ์จะถามกับคนที่ปฏิเสธว่าอะไรเล่าที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราจะเปรียบเทียบกลับมา ในชีวิตของเราซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราเป็นมุสลิมด้วยกับตั้งแต่เกิดตั้งแต่บรรพบุรุษก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่วันนี้พี่น้องครับไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวที่เราบอกว่าก็พอแล้วนะแต่มุสลิมจะต้องมีการปฏิบัติในหลักการศาสนาที่อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับดังนั้นเมื่อตรงนี้มาถึงแล้วเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวต่อไปนะวะอิซากุริอะลัยฮิมุลกุรอานุลายัสจุดูนอันนี้บอกอีกหนึ่งมุมนะครับว่าเมื่อกุรอานถูกอ่านขึ้น หมายถึงเมื่อโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถูกอ่านขึ้นได้ถูกบอกกล่าวออกไป นะไม่ว่าจะมุมใดก็แล้วแต่ลายัสจุดูนเขาไม่ยอมจำนนเขาไม่ยอมสุญูดเขาไม่ยอมตระหนักรับฟัง คือความโอหังนั่นเอง คือความเย่อหยิ่งจองหอง คิดว่าแน่คิดว่าแจ๋วคิดว่ามีเงินมีพวกพ้องมี ตำแหน่งก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เห็นไหมฮะ นี่คือคุณลักษณะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เวลาเราอ่านอัลกุรอานพี่น้องครับเราอาจจะแปลไม่ได้แต่เรารู้ว่าโอ้อายะห์นี้มาถึงจุดนี้อายะห์นี้มาถึงนี้สามอายะห์นี้บอกอย่างนี้อย่างนี้นะครับเป็นเหมือนกับเป็น แค่บทสรุป ของการที่เราจะเอาอัลกุรอานมาดำเนินชีวิตมาใช้ชีวิตในวิธีคิด ในวิสัยทัศน์ วะอิซากุรอะลัยฮิมุลกุรอานุลายัสจุดูนถ้าเราจะเปรียบเทียบนะฮะแน่นอนฮะคนที่ไม่ศรัทธาต่ออิสลามเมื่อถูกบอกว่า ต้องทำดีนะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะเขาอาจจะไม่ยอมรับ นะเขาอาจจะ เขาเรียกยังไม่ ศรัทธา ก็แน่นอนฮะมัน ก็น่าคิดอ่ะบางทีเอ๊ะทำไมมันยังไม่ทั้งทุกอย่างบอกหมดแล้ว บอกมาแล้วจริงๆแล้วมันน่าจะเชื่อนะ จริงๆแล้วมันน่าจะศรัทธานะ อะไรล่ะครับมันก็ต้องย้อนกลับไปอายะก่อนหน้านี้ว่าอะไรทำให้เขา ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และถ้าเราจะเปรียบเทียบ กับตัวเราเองเป็นยังไงครับ เมื่อรู้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดี นะ เมื่อรู้ว่าอะไรดีมีคนมาบอกอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีทำไมเราถึงไม่ยอมรับ ทำไมเราถึงไม่ตระหนักไม่ใส่ใจนะครับ บะลิลลดีนะกะฟะรูยุกัซซิบูนอัลลอฮ์บอกเลยครับ อันนี้ก็แน่นอนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานศาสนานะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านอื่นๆคนอื่นๆทุกๆคนนะฮะที่เวลาเราพยายามที่จะบอกกล่าวพยายามที่จะนำเสนอพยายามที่จะแนะนำไม่ว่าเราจะแนะนำผู้ที่ปฏิเสธหรือจะบอกกับคนที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วก็ตามนะครับบางครั้งเนี่ยนะฮะเราก็ต้องถูกปฏิเสธ บางครั้งเราถูกปฏิเสธนะครับ ถูกปฏิเสธแบบไหนล่ะก็คืออาจจะ ไม่ฟัง อาจจะฟังแล้วเราก็ทำเหมือนเดิม นะครับอาจจะฟังแล้วมีข้อโต้แย้ง ทำให้เรา เขาเรียกว่าตอบไม่ได้ ทำยังไงก็ซักยังไงก็แล้วแต่ทำให้เราตอบไม่ได้ มันเป็นสถานการณ์และเหตุการณ์ที่ จะต้องเจอพี่น้องแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าบะลิลลดีนะกะฟะรูยุกัซซิบูน นะ ได้บอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคือคนที่ปฏิเสธคนที่กาเฟรนะครับเขาจะยุกัซซิบูนอยู่แล้ว เขาก็คือไม่เชื่ออยู่แล้วแหละ เขาก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เราพยายามจะบอก นะเขาก็ไม่เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า ไม่ว่าองค์การใดไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ที่นำเสนอเขาก็จะ ปฏิเสธหมดไม่ยอมรับพูดง่ายๆ นะฮะ ให้รู้ว่าเมื่อ อิสลามถูกนำเสนอเนี่ยนะครับ เมื่ออิสลามถูกนำเสนอในมุมใดในข้อใดก็แล้วแต่ เราจะเห็นว่ามันมีคนทั้งยอมรับและมีคนทั้ง ปฏิเสธ นะคนยอมรับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำงาน แต่ถ้ามาเจอปฏิเสธก็ต้องอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะนี่คืออีกหนึ่งกำลังใจ ให้รู้ว่าเราต้องมุญาฮาดะห์เราต้องพยายาม ไม่ใช่ทุกอย่างที่พูดแล้วต้อง yes เสมอไปไม่ใช่ เพราะฮิดายะห์อยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮิดายะห์อยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันแน่นอนพี่น้องครับเวลาเราพูดเรื่องศาสนาเราจะเตือนเรื่องศาสนาเราจะบอกให้ปฏิบัติข้อใดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เรารักใครเราอยากจะให้เขาได้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น เราชอบใครเราอยากจะให้เขาได้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆเหล่านั้น นะแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าในอายะห์หนึ่งที่บอกว่า อินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินนัลลอฮะยะฮดีมันยะชาว่าแท้จริง ท่านไม่สามารถนำทางคนที่ท่านรักได้ แท้จริงอัลลอฮ์ทรงนำทางบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ ตรงนี้กำลังจะบอกพวกเราทั้งหลายว่า เราอยาก จะให้คนหนึ่งได้เข้าใจอิสลาม ได้รับอิสลาม คนที่เรารักคนที่เราชอบคนที่เราเพื่อนคนสนิทของเรา นะแต่ทำไมฮะบางทีเรามันก็ไม่รับไง เขาก็ไม่ยอมรับเขาก็ไม่เข้าใจหรือเข้าใจแต่ก็ไม่ลึกซึ้ง นะถึงลึกซึ้งก็ไม่ยอมรับมันก็จะมีแบบเนี้ยนะ เพราะอะไรครับฮิดายะห์ไม่ใช่มาจากเรา นะข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเช่นเดียวกันนะว่าผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับ หน้าที่คือทำอย่างเดียวเลย ทำอย่างเดียวเลยครับหวังความสำเร็จแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องเห็นความสำเร็จ พี่น้องครับหวังความสำเร็จได้นะแต่ไม่จำเป็นจะต้องเห็นความสำเร็จ ถ้าพระองค์ให้เห็นความสำเร็จในดุนยานี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าไม่ล่ะก็ไม่เป็นไร แต่เราหวังความสำเร็จนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์เท่านั้นเป็นผู้ทรงเปลี่ยนหัวใจของคนใดคนหนึ่งนะให้มาเข้ารับให้มาเข้าใจให้มายอมรับนับถือศาสนาอิสลาม ยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ายอมรับกติกาทั้งหมดเหล่านี้นะครับ วัลลอฮุอาลามุบิมายูอูนอีกข้อหนึ่งครับว่าบอกให้เขารู้นะครับว่าไม่ว่าเขาจะมาแกล้งพูดอย่างไรอะไรนะครับ พระองค์อัลลอฮ์ทรงรอบรู้ นะในสิ่งที่พวกเขาปิดบังไว้ต่อหน้าอาจจะพูดดีก็ดีนะ ที่ท่านพูดมาก็ดีนะศาสนาก็ดีนะหลักการก็ดีเขาอาจจะพูดอะไรต่างๆนานาก็พูดไปนะแต่อะไรที่แอบแฝงเอาไว้ปิดบังเอาไว้อัลลอฮ์ทรงรู้ นะอัลลอฮ์ทรงรู้นะครับดังนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นะ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือการที่เราทุกเป็นมุสลิมทุกคน นะ มุสลิมเราทุกคน อย่าคิดว่าเราความลับที่ เราโกงเขาความลับที่เราทำมาคงไม่มีใครรู้ไม่ใช่ เพราะเราบอกชัดเจนวัลลอฮุอาลามุมายูอูนอัลลอฮุอาลามุบิมายูอูน อัลลอฮ์ทรงรู้ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันต้องอาศัย ความศรัทธาความเข้าใจ ขั้นสูงที่ว่าอย่างนั้น ทำไมล่ะครับก็เพราะว่า บางครั้งเราคิดว่าสิ่งที่เราปกปิด สิ่งที่เราแอบแฝงเอาไว้ นะครับไม่มีใครรู้ ถ้าคิดอย่างนี้เราก็จะแอบแฝงเราก็จะทำสิ่งที่ อยากจะทำแล้วก็ปกปิดเอาไว้ไม่มีใครรู้เราคนเดียวที่รู้จบแล้วจบกัน ไม่ใช่เลย นะให้เราได้ตระหนักเสมอนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เกิดขึ้นอัลลอฮฺทรงรอบรู้นะครับ ฟะบัชชิรฮุมบิอาซาบินอาลีมข้อนี้อีกข้อหนึ่งพี่น้องครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธทั้งหลาย แจ้งข่าวไป นะถ้าในศัพท์สำนวนภาษาอาหรับนะว่าแจ้งข่าวดีไป มันเป็นการบอกถึงความเจ็บปวดด้วยนะแค่คำพูดนี้ ก็สอนให้เห็นถึงความ เขาเรียก ความลึกซึ้งของคำพูดฟะบัชชิรฮุมบิอาซาบินอาลีมข่าวดีเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่ดีงาม ที่ทุกคนชอบนะแจ้งข่าวดีแปลว่าแจ้งข่าวที่คุณจะได้รับอะไรคุณจะมีอะไรคุณจะสำเร็จอะไรนี่ข่าวดี แต่อาซาบทลงโทษจะเป็นข่าวดีได้ยังไง เห็นไหมฮะก็เรียกกันว่าใช้ศัพท์อย่างนี้บอกอย่างนี้เพื่อให้รู้ว่า จะต้องเจอกับบทลงโทษอันแสนเจ็บปวด ในวันไหนล่ะครับวันกิยามะฮ์ วันกิยามะฮ์ครับ ความเจ็บปวดคงมันเก็บไม่ได้แล้วอ่ะพี่น้อง วันนี้บางทีเรามีปัญหาเราจะเก็บได้ครับ เราเจอบางทีเราบอกอุ้ยเขามีความสุขนะถึงปัญหาเขาล้นเลยนะ เพราะอะไรเพราะ อยากจะได้เงินเยอะอยากจะได้ตำแหน่งอยากจะได้ก็พยายามแต่ดูเขาเวลาออกหน้าสื่อยิ่งตอนนี้มันมีสื่อออกหน้าสื่อโอ้ดูยิ้มแย้มมีความสุขแต่แล้วไม่ใช่ ครับ เช่นเดียวกันในวันกิยามะห์เนี่ยมันแอบแฝงอย่างนี้ไม่ได้แล้วพี่น้องครับ จะบอกว่ายิ้มละรื่นอยู่ในไฟนรกก็ไม่มีครับเพราะไม่มีคำว่าฟอร์มไม่มีคำว่าอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ตัวใครตัวมันแล้วครับจะต้องได้รับภาคผลในสิ่งที่ทำในดุนยานี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับท่านนบีนะครับในอายะห์นี้ว่าฟะบัชชิรฮุม บิอาซาบให้แจ้งข่าวไปกับพวกเขาเลย แจ้งข่าวกับบอกไปตรงๆเลยไม่ต้องแอบไม่ต้องอะไรทั้งนั้นบอกเลยว่าถ้าไม่ศรัทธาถ้าฝ่าฝืนถ้าดื้อดึงถ้าต่อต้าน นะครับ กับ มุสลิมหรือกับหลักการอิสลามเนี่ยนะครับสิ่งที่จะได้เจอสิ่งที่จะพบเห็น นั่นก็คืออาซาบุนอาลีม บทลงโทษอันแสนเจ็บปวด นะครับ และอายะท้ายอายะนี้พระองค์หลังจากบอกถึงสิ่งที่ ผู้ที่ปฏิเสธพึงจะได้รับแล้ว มันเป็นอะไรที่พี่น้องให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาเรียก พูดอะไรมาแล้วก็มาสรุปสั้นๆไม่ใช่นะ นะ อย่างวันนี้เราใช้คำพูดอะไรฮะสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเราจะใช้คำพูดต่างๆนานาเยอะแยะมากมายใช้เวลาชั่วโมง2ชั่วโมงพูดรายละเอียดของสิ่งที่ไม่ดี และสรุปท้ายหน่อยนึงหลังจากที่เราบรรยายหลังจากพูดมาเป็นชั่วโมงแล้วเราบอกว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่ดี กุรอานไม่ได้บอกอย่างนั้นครับอธิบายเป็นข้อๆเป็นช่องเป็นช่วงๆดีเป็นอย่างไรไม่ดีเป็นอย่างไร นะครับและสุดท้ายบอกฟะบัชชิรุมบิอาซาบินอาลิมจงแจ้งข่าวสารกับพวกเขาว่าเขาจะเจอกับอาซาบบทลงโทษอันแสนเจ็บปวด แล้วก็บอกว่าอะไรครับว่าอิลลัลลดีนาอามานูให้อีกโอกาสหนึ่งครับ ให้อีกโอกาสหนึ่งว่ายกเว้นกับบรรดาผู้ที่ศรัทธา วะอามิลุศอลิฮัตและปฏิบัติคุณงามความดีพี่น้องเห็นนะครับว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ความเมตตาของอัลลอฮฺให้กับมนุษยชาติ เราอาจจะผิดพลาดไปเราอาจจะพลาดพลั้งไปแต่ถ้าเรากลับตัวกลับใจและมาทำอามันอิบาดะห์ศรัทธาที่เที่ยงตรงศรัทธาด้วยแน่วแน่ด้วยหัวใจวะอามิลุศอลิฮัต และปฏิบัติอามันคุณงามความดีที่ดีงามนะก็คืออามันต่างๆที่อิสลามได้บอกไว้ละฮุมอัจรุนฆอยรุมัมนูนสิ่งที่เขาจะได้รับ ก็คือรางวัลที่ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ต้องคำนวณว่าได้เท่าไหร่คือมอบรางวัลอย่างนิรันดรแบบไม่ต้องคำนวณและไม่มีความว่าสิ้นสุดไม่มีคำว่าจบแค่นี้นะไม่มีครับตลอดกาลนี่คือข้อเปรียบเทียบระหว่างว่าถ้าดื้อดึงฝ่าฝืนโอหังยโสไม่ยอมเชื่อฟัง สิ่งที่จะได้คืออาซาบุนอาลีม อาซาบที่ ร้อนแรงอาซาบที่เจ็บปวดแต่ถ้าหากว่าอามานูอัมลุซอลิฮัตถ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติอามันที่ดีงามการงานที่ดีตามหลักการอิสลามจะได้อะไรครับละฮุมอัจรุนกอยรุมัมนูนได้รางวัลที่ไม่มีหรือรางวัลที่นิรันดรนะครับอันนี้ก็เป็น ซูเราะห์อัลอินชิกอกที่เรานั้นได้มาถึงสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องได้พยายามติดตามนะครับเพราะกุรอานจะเป็นทางนำให้กับชีวิตของพวกเราทุกๆคนนะครับครับพี่น้องครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลีนัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม